เขาโดนหลวงเจ๊ ข่มขืนใจ ตอนเป็นเณรครับ
พูดน่าสงสารมากเลย เนาะ มันน่ากลัวนะแล้วได้ยินกันบาดเสียวยังไงไม่รู้โดนหลวงเจ๊ เนนโดนหลวงเจ๊ นะได้ยินแล้วมันแบบบาดเสียวเนี่ย นะมันน่ากลัวยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเลย นะความรู้สึกนะ ไม่เขาไม่ได้ผิดหรอกอย่างนั้นนะคือไม่ใช่เราไม่ได้เป็นคนอันนี้ไง นะ นึกถึงใครนางสุภาเถรี นะนางสุภาเถรีเนี่ยเป็น ลูกสาวเดียวของบ้านเศรษฐี และมีรูปงามมาก ในสมัยพุทธกาล ได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดศรัทธาในคำสอน ไปขอพ่อกับแม่บวชซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวนะ รูปงามมาก นะ ไปขอบวช นะ พอบวชแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมในป่า นะ ไปปฏิบัติธรรมในป่ามันมี คนไปรอเป็นผู้ชาย บอกรูปงามขนาดนี้น่าเสียดายจังว่าอย่างนั้น นะเราไปลื่นเลงลื่นลมกันเถอะว่าอย่างนั้นอากาศกำลังดีเลยว่าอย่างนั้น ถ้าเธอ ถ้านางจะไปบวชทำไมอย่างเงี้ยนะ นางก็มาทำไมต้องมายืนขวางทางด้วยประมาณนี้ ยืนดัก นะ ก็ พูด นะ ชายหนุ่มก็พูดนะ ถ้าเกิดไปอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็จะหาเสื้อผ้าสวยๆให้นะ วัยยังมีอยู่วัยยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะพูด อยากจะให้ ไปอยู่กับตัวเองเนี่ยนะแกรูปงามมากนะ แกก็เลยถามว่าชอบอะไรในตัว นะชอบอะไรในตัวฉันว่าอย่างนั้น เราเป็นนักบวชตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะเดินเข้าสู่ป่าเพื่อประกอบความเพียร นะ เธอมาชอบอะไรในตัวฉันว่าอย่างนั้นแกรูปงามมาก นะ ก็ว่าชอบดวงตาแค่มองตานี่ก็ ล่องลอยแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> มองตาก็ยิ้มแล้ว นะ โหตานี่ มันมีขี้ตาด้วยนะว่าอย่างนั้น ว่าอ๋อ ก็พูด เกลียกล่อม นะ แค่ว่า พูดไปพูดมาไม่ยอมไงตื้อไม่ยอมสักที นะนางก็เลยควักลูกตาให้ นะควักลูกตาให้ เอ้าว่างั้น ชอบ ดวงตานี้ใช่ไหมก็เลยควักลูกตาให้ สะดุ้งเลย นะ โอ้โหยกมือไหว้เลยนะ ตอนแรกเห็นนางฟ้าเนาะ พอว่านึกว่าเห็นผีเนอะไหม สะดุ้งหวาดกลัวเลย วุ๊กอารมณ์มันพลิกเลย อ๋อแม่เจ้าว่าอย่างนั้น แม่เจ้าว่าอย่างนั้น ขอเชิญท่านปฏิบัติธรรมเถอะว่าอย่างนั้น พอควักลูกตาให้ไม่เอาวิ่งหนีเลยนะ นางก็ถือลูกตาไป เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ พอเห็นพระพุทธเจ้าผู้มีลักษณะประกอบไปด้วยบุญที่บำเพ็ญมาดีแล้ว คือลักษณะของพระองค์เนี่ยเป็นแบบมองแล้วเย็นตาเย็นใจใครเห็นก็อิ่มอกอิ่มใจนะ ลักษณะของพระเจ้า นะ ภิกษุณีสุภาเนี่ยเพียงแค่เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยตาก็หายนะ ตานี้ก็หายเป็นปกติ นะด้วยศรัทธา คนไม่รู้ก็คุกคีอยู่ นะกับของปฏิกูล พระพุทธเจ้าท่านตรัส นะ คนที่มีตาดีแล้วเมื่อเห็นความจริงนั้นแล้วก็เรียนรู้ที่จะออกจาก สังสารวัฏ ที่ขังสรรพสัตว์เอาไว้อยู่ นะ เรื่องราวของนางสุภาเถรี นะหัวใจเด็ดเดี่ยวมากเลยนะ ในสมัยพุทธกาล นะควักลูกตาให้เลย นะ ชอบตานี้นักใช่ไหมว่าอย่างนั้นเอาเลยเอาไปเลยว่าอย่างนั้น